เหรียญแชมป์โลกกลับบ้าน ทีมนักตบลูกขนไก่เยาวชนไทย สร้างประวัติศาสตร์ ใน บี ดับเบิลยู World Junior Championship สองพันยี่สิบห้า ข่าวดีสำหรับกีฬาไทย ทีมนักกีฬาแบดมินตันเยาวชน ทีมชาติไทย กลับมาพร้อมเหรียญแชมป์โลก จากการแข่งขัน บี ดับเบิลยู World Junior Championship สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองกัวฮาตประเทศอินเดียพวกเขาสร้างชื่อเสียงในเวทีโลกด้วยการคว้าหนึ่งเหรียญทองและสองเหรียญทองแดง ในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมนักกีฬาและทีมงานสตาฟโค้ชได้กลับมาถึงท่าอากาศยานดอนเมือง พร้อมกับผลงานที่ยอดเยี่ยมพลอากาศเอกมณฑลสัชชุกร นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ได้เดินทางไปต้อนรับทีมด้วยความยินดีอย่างเป็นทางการ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจ ในประเภทหญิงเดี่ยว หนูแหวน อัญพัชร์ พิชิตปรีชาศักดิ์ ทำประวัติศาสตร์ โดยกลายเป็นนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวไทยคนที่สามที่คว้าแชมป์เยาวชนโลกได้สำเร็จตามรอยของเม รัชนกอินทนนท์ สามสมัย และพิงค์ พิชมนโอภาสนิพัฒน์ ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นก็คือ ในประเภทหญิงเดี่ยว รวงข้าว ยาตวิมินเกตเกลี้ยงยังคงสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมโดยคว้าเหรียญทองแดงขณะที่ในประเภทหญิงคู่ โชยุ กชพรชัยชนะและเอีย ปัณณวีพลเยี่ยมทำให้ไทยมีเหรียญทองแดงอีกหนึ่งเหรียญ ข้อคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการแข่งขันนี้คืออะไร คุณคิดว่าเหรียญทองแดงในประเภทหญิงคู่เป็นการสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมหรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นอื่นๆ เกี่ยวกับการแข่งขันของทีมนักตบลูกขนไก่เยาวชนไทย อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของบทความนี้ และอย่าลืมติดตามข่าวกีฬาล่าสุดทุกวันที่ เค เซ หรือไปยังเว็บไซต์ เค เซ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช